สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวต้มทรงเครื่องหมูสับลูกเงาะนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูสับสองวุ้นเส้นของเรานะคะสามต้นหอม แล้วก็สามเกลอค่ะทุกคนก็จะมีเอ่อรากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวนะคะเป็นแบบเม็ดแล้วก็ ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้านะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงน้ำตาลรสดีเกลือ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะแล้วก็เออ ซอสหอยนางรมค่ะ เราไปตั้งเตากันเลย ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาหมักหมูกันก่อนเลยนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับสูตรนี้ที่เขาทำเขาก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะอย่างเดียวเลยจริงๆ เฉพาะอันนี้ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ไปแบบว่าให้มันฉ่ำๆเลย อ่ะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ ขาดไม่ได้ จะใส่ก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้ก็คือต้นหอมค่ะโรยไปเลย ก็ คลุกหมูนะคะให้เข้ากันก่อน นิดนึง อ่ะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยคลุกไปเลยพร้อมกันทีเดียว เยอะมาก อันนี้แบบ สำหรับหม้อใหญ่เลยนะคะคลุกจนกว่าจะเข้ากันค่ะ มาค่ะแล้วก็มาตำสามเกลอกันนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ตำให้ ละเอียดเลยค่ะ จริงๆจะแค่โขกๆก็ได้นะแล้วแต่ความชอบคน เสร็จแล้วนะคะก็จะแหลกประมาณนี้เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ก็ไม่ได้แหลกมากแต่ว่า แบบนี้โอเคเลย โอเคไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ที่เราตำไปเลยสามเกลอนะคะใส่ไปให้หมดทุกคน นี่เป็นสูตรของเขาเองนะที่เขาทำ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากปรุงแบบไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ นี่นะคะพอใส่เสร็จแล้ว ตามด้วยเกลือเลยค่ะ นี่ประมาณนี้เลย หนึ่งช้อน ช้อนครึ่งเลยค่ะโอเค แล้วก็รอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนก็คือการปั้นหมูลูกเงาะนะคะใส่ลงไปในน้ำที่กำลังเดือดนะคะ ก็ปั้นเลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่คือตามใจชอบได้เลยนะคะ จนกว่าเราจะปั้นหมดนะคะ ไปกัน อ่าตอนนี้นะคะเราก็ปั้นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วและน้ำเราก็เดือดพืดๆเราจะเบาแก๊สหน่อยนะคะ ก็คือเราจะมาช้อนฟองออกนะคะเพื่อให้น้ำข้าวต้มเราใส เว้ย ช้อนออกให้หมดเลยนะทุกคนไม่งั้นน้ำข้าวต้มเรามันจะไม่ใส อ่าโอเคนะคะก็น้ำเราก็จะใสแบบนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการปรุงเครื่องปรุงค่ะเราจะใส่ รสดีนะคะคนอร์หมู เฮ้ยบอกทำไมเนี่ยเขาไม่ได้เข้า <laughs> ตึ้งหนึ่ง หนึ่งช้อน สองช้อนนะคะ ตามนี้ ต่อไปก็น้ำตาลค่ะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะแต่อันนี้ ขอเลยค่ะหนึ่งช้อนเต็มๆ ก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะมันไม่ถึงหนึ่งทัพพีเนาะนั่นจะครึ่งทัพพี ซอสหอยนางรม ครึ่งทัพพีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมนะคะ สองทัพพีไปเลย สามเลย สามเลยค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนะคะรอเดือดอีกครั้ง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปรุงเสร็จแล้วเราจะมาชิมกันว่าที่ปรุงแบบเมื่อกี้รสชาติโอเคไหม โอ้โหทุกคนอร่อยไม่ต้องปรุงแล้วจริงๆอร่อยมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตักข้าวนะคะแล้วก็ราดข้าวต้มน้ำข้าวต้มของเรานะคะเสิร์ฟได้เลยค่ะไปเลย แล้วเราก็ไปเตรียมตักข้าวมานะคะทุกคน ข้าวขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าถ้าหุงให้ร่วนๆนะคะ ก็คือจะอร่อยมาก นี่แล้วก็ ตักข้าวต้มของเราโห เนื้อฉ่ำๆไปเลย ทุกคน น่ากินมาก คือแบบหมูก้อนโตมาก เราทำเองเราก็คือแบบ หืม เรียบร้อยไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียว บางคนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่ถ้าใครที่ลดความอ้วนก็ไม่ควรใส่นะคะ แล้วก็ต้นหอม ผักชีของเรา ส่วนมากบางคนเขาจะใส่เป็นขึ้นช่ายเนาะ แต่เรากินต้นหอมผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ข้าวต้มของเราทำง่ายแล้วก็น่ากินมากๆใช่ไหมคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็แบบทำง่ายสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองชิมกันนิดนึง หืม อร่อยมากทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เขาด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ